รู้ไหมคะว่าความจริงแล้วหนูน้อยหมวกแดงคือเหยื่อที่ถูกล่อลวง ย้อนไปในช่วงศตวรรษที่ สิบเจ็ด นิทานเรื่องนี้ได้สะท้อนความเชื่อและค่านิยมของยุโรปยุคกลาง
ที่เตือนเด็กผู้หญิงและเด็กสาวให้ระวังชายแปลกหน้า
และความไม่ปลอดภัยจากโลกภายนอก
เรื่องราวเหล่านี้ได้ถูกถ่ายทอดแบบเนียนๆผ่านนิทานก่อนนอนและเล่าให้เด็กฟัง
เกี่ยวกับหนูน้อยหมวกแดงที่ต้องเดินทางเข้าไปในป่า
ตัวละครนี้ได้ถูกเปรียบเทียบให้เป็นเหมือนตัวแทนเด็กหญิงที่กำลังจะเข้าสู่วัยสาว
ป่าที่เธอเดินผ่านเปรียบเหมือนโลกภายนอกที่เธอต้องเผชิญ หมาป่าเป็นตัวแทนของภัยคุกคามและผู้ชายที่พยายามเข้ามาล่อลวง
แนวคิดนี้ได้ถูกพัฒนาต่อยอด
และใส่เข้ามาในเรื่อง Into the Woods
ซึ่งถ้าใครเคยดูหรือฟังเพลงที่ตัวละครร้อง
ทุกฉากและการกระทำของหมาป่านั้นไปด้วยภาษากายที่ชี้ไปทางเดียวกันเลยว่าหมาป่าไม่ได้ต้องการกินหนูน้อยหมวกแดงในทางกายภาพ
เต็ม
แต่เขาต้องการกลืนกินเธอในเชิงสัญลักษณ์ทางเพศ ซึ่งเขาก็ทำสำเร็จซะด้วย หลังจากเหตุการณ์นั้นหนูน้อยหมวกแดงเองก็ได้เล่าถึงความรู้สึกของเธอไว้ว่า เธอทั้งรู้สึกแปลกใจตื่นเต้นและหวาดกลัว ที่ถึงแม้ว่าเธอจะรอดมาได้ แต่ก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และยังย้อนกลับไปไม่ได้อีกแล้วด้วย
ซึ่งต่อมาในเวอร์ชั่นของพี่น้องตระกูลกริม
พวกเขาได้ปรับนิทานเรื่องนี้ให้มีตอนจบที่ smooth ขึ้น โดยก่อนที่หนูน้อยหมวกแดงจะถูกกินได้มีนายพรานได้เข้ามาช่วยเหลือเธอ
ซึ่งตัวนายพรานเองก็เป็นเหมือนตัวแทนของฮีโร่หรือคนดีที่เข้ามาช่วยเหลือในเวลาคับขัน
ทำให้โทนตอนจบของนิทานเรื่องนี้มีความหวังและไม่หดหู่เหมือนเวอร์ชั่นเก่านั่นเองค่ะ และสำหรับใครที่ชื่นชอบเรื่องเล่าแนวนี้นะคะ สามารถกดติดตามและรอคอนเทนต์ถัดไปได้เลยค่ะ